I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go. うつむいたこのってこと。
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับ PNos X ใช่หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อ Bright คือผมไปเจอสูตรนึงมามันจะแรงมาก ผมจะเริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้าก่อน เพื่อจะได้ไป gank เอมิลี่ หรือไม่งั้นก็ gank ข้างบนก็ได้ จะยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ผมต้องฟาร์มก่อน buff ฟ้ามาแล้วอืม up skill แรกผมลืมบอกอิช อิช อีนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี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 ่ ผมลืมบอกว่ามันฟาร์มสองกองได้ แต่ผมทำไม่เป็น ผมก็ขอฟาร์มแบบนี้แล้วกัน ใส่ skill ไปให้เยอะๆเลยตายเร็วๆเราจะได้ไป gank เร็วๆอีนี่นี่ เราแท็กเลนกลางได้ แต่ผมขอเคลียร์คลิปตัวนี้ก่อนค่อยแท็กเลนกลางแล้วกัน เอาไป มาเลยมาเลยสักสองตัวก็ยังดี เงินสักหกสิบบาทก็ได้อยู่ และผมก็เจอ buff แดงขอเอา buff แดงก่อน อืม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  อืมอืม อืมอืม โอ้โอ้เลือดมันใกล้จะหมดแล้ว ผมไปแล้วผมไปแล้ว ได้หรือเปล่า เอมิลี่เอมิลี่ มาแล้วผมมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมันหนีกลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ mage โอ้ยจะตายสวนสวน ulti สวนตายตายตาย ได้ first blood ด้วย คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ไปแล้วกลับบ้าน หรือเอามังกรเล็กดี เจอตัวเหมือนเราเจอตัวเหมือนเราเราไม่สนเราเอามังกรเล็กก่อน ไปแล้ว แต่กลางแล้วนะขอคลิปกลางหน่อย พยายามแชร์คลิปเยอะๆนะถ้าแชร์คลิปบ่อยก็มีเงินพอมีเงินเราก็มีของพอเรามีของเราก็ฆ่าได้เราก็แบกเพื่อนๆที่อยู่กับเราได้ ว้าว อุ๊ยมีคนเอามังกรให้เหรอแต่เราเอามังกรเองก็ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมาแต่เราสนมังกรก่อนขอมังกรก่อนแล้วกัน ไปเร็วไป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  เอาคลิปนะถ้าดักคลิปได้ก็ดักเลย เราเจอคนเหมือนเราตัวเหมือนเราต้องฆ่าอืม ตายไปซะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในป่าเหมือนเดิมฟาร์มเหมือนเดิม ฟาร์มไปเรื่อยๆจนมีของ อืม skill หนึ่งโดน creep ตัวนี้ก็ต้องตาย ผมจะออกดาบฟาร์มสีแดง แทนที่จะเป็นธนูนะ เพราะว่าผมชอบ damage แรงๆไม่เน้นใคร เอ้ยผมเจอเด็กต้าแต่ผมก็ปล่อย ผมเจอตัวเหมือนผม ผมเลยต้องคิวมัน มันจะมีตัวเอ้ยเยอะเยอะเยอะตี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 สวนเลยสวนเลยตีตีตีเลย
Color bleeds into the same.
ตีจะตายแล้วเนี่ย
'Cause before you go and walk away.
อย่า ตาม ผมไม่ผมจะตายแล้วโอ้ย โอ้ยเจอ skill อะไรมันเนี่ย ผมตายไปหนึ่งแล้วฆ่าได้ตั้งสี่ เออเกิดใหม่แล้ว อ้าว สวัสดีทุกคนกลับมาพบอีกแล้ว ผมเกิดมาแล้ว ผมพยายามดูของเพื่อจะดูว่าใครมีของนำผม แต่ถ้ายังไม่มีผมก็ฟาร์มต่อไปเพื่อจะ solo queue ได้ เอ้ยผมเจอ ผมเจอกระต่ายหลงในป่าตายไปซะอุ้ย อุ้ยได้ไหมได้ไหมตามนี่นี่ตามสุดสุด ถึงแม้ป้อมจะตีผมผมก็ไม่ยอม อุ้ยอืมอืมผมมาฟาร์ม creep กองนี้แล้วผมจะบอกเฮ้ย ในพุ่ม เฮ้ย พบพบสิ่งมีชีวิตอุ้ยมันเปิดผมมันเปิดผมมันเปิดผมมาเลยมาเลยเรามี ulti นะเรามีอันแตกไปเอ้าทำไมมาเลยเราไม่เรามี ulti นะฮะ อะไรอะไรเล่นหน้าจะสู้กับเราต่อเหรอ ผมไม่มีทางยอมให้ใครมาฆ่าผมง่ายๆอุ้ยอุ้ยมันมาเยอะเออผมขอโทษผมพูดผิดนะไปแล้วไปแล้วหนี มาเพื่อนกลับมา ถ้ามันจะไฟก็ต้องไฟให้สุดแล้วมาเลยมาเลยผมจะไม่ยอมตายอยู่ตรงนี้แตกไปซะเล่นหน้าเหรอเล่นหน้าเหรอเราขอโทษ เราขอโทษที่พูดไม่ดีกับเธอเราขอกลับบ้านก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นจะบวกกันแน่เลยเนี่ยมาเลยผมรอเข้าอยู่ แต่คิดไปคิดมาผมหนีดีกว่ามันเยอะ มันรีบจะตามก็ตาม ผมพร้อม สัญชาตญาณเหมือนมีคนเอาบัฟแดงโอ้ยเจอแล้วใช่จริงๆด้วยไอ้กระต่ายแตกไปซะ เจอคลิปต่อและเอาป้อมดีกว่านี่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  ได้เวลาโดป้อมตุยป้อมตีป้อมให้แตกวิเล่นแล้วนะเจ็บนะให้เราสวนไหมล่ะเดี๋ยวแกก็จะตาย ทุกวงไฟโอ้ยผมเห็นผมเห็นตัวอะไรนะมันชื่ออะไรแต่ผมไม่รู้แล้วผมคิวมันแน่ต้องคิวตายไปซะเฮ้ยเยอะเยอะมากเยอะมากผมต้องเอาสักตัวแล้วอุ้ย เออผมไม่น่าเลยผมน่าจะ skill สองไปโดน carry มันไม่งั้นผมอาจจะรอด
ไม่เป็นไรนะการลงทัณฑ์มันยังไม่จบ พอดีผมได้เบิกเนตรร่างเทพผมมาแล้ว ไม่มีใครหยุดผมได้ต่อจากนี้ไป เฮ้ยนี่เราจะมาทะเลาะกันไม่ได้แต่ผมไม่ได้ทะเลาะ แต่ผมอยากจะฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มไปฆ่าพ่อแม่มัน ให้มันรู้สำนึกซะบ้างว่ามาฆ่าเทพอย่างฉันน่ะ ไม่มีทางรอดได้หรอก
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนร่างเทพเรา ตั้งใจเล่นก่อนสิอย่าเพิ่งทะเลาะกันนั่นไงผมเจอร่างเทพอีกตัวนึงที่กำลังจะแค่ผมแค่ผมแค่ผมนิ่งแตกไปสิมาเลยมาเลยสองตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลนี่เป็นไงล่ะ skill แรก มันทำแบบนี้ได้
นี่นี่การลงทัณฑ์เมื่อไหร่จะให้ฉันออกโรงบ้างเนี่ยฉันก็หิวคิวเป็นเหมือนกันนะ
เฮ้ยอะไร ไม่ไม่ไม่ต้องออกมา ไม่ไม่ต้องออก
เฮ้ออยู่ในนี้นะมันลำบากนะกลายเป็นด่านเฮ้อ
ลำบากก็ลำบากแกสิอย่ามาบ่นน่ะ
มันยังจะทำให้สุขใจก็ไม่ได้เลย
อะไรแกอีกเล่าให้ฉันเล่นดีๆหน่อยเถอะ นั่นแหละเงียบแบบนี้แหละเราจะได้มีสมาธิเล่นกันจะได้ชนะโอเคไหมลงทัน
โทษทีแต่ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกอืมอืมข้าน่ะเป็นการลงทัณฑ์จบไปซะ
เฮ้ยฉันน่ะมึนหัวตะกี้แกทำอะไรน่ะ ฮะทำไม ทำไมมันตายได้ล่ะเนี่ย เฮ้ยบ้าบอเรานี่คุมไม่ได้เลย แบบนี้เราต้องดันป้อมให้เพื่อนแล้วล่ะ ตีป้อมหน่อยละกันนี่นี่นี่จิ้มไปนี่นี่ อุ้ยอุ้ยจะมากันป้อมเหรอจ๊ะโทษทีพี่หนีแล้ววิฮิ ชี้คลิปหน่อยละกันเผื่อจะได้เอาป้อมเฮ้ย ไม่มีใครกันผมโต้ป้อมไปแล้วมาดิมาดิอยากโดนเปิดหน้ามาเลยมาเลยอยากโดนเปิดหน้าเออเออเป็นไงล่ะ เราไม่มีเวลาว่างมาเล่นกับเจ้าแล้วหรือเจ้าจะปวดได้เลยเอามันเลย โอ้ยโทษทีขี้เลงไปหน่อยตายเลย จบกันเถอะเราให้เวลามันมานานแล้ว เจ้าลิเลน่าเจ้ามันแค่สัตว์หางต่ำต้อยอย่ามาสู้กับฉันทวยเทพ ยังยังยังจะรังแกเพื่อนเราอีกนะยังจะรังแกนี่ไงล่ะ ข้าจะบอกแล้วโอ้โห กลับบ้านดีกว่าไม่เอามาเลยสลิมสลิม มาสิ มาสิออกมาเอามาสิสลิมอย่าหดหัว นั่นแหละแบบนั้นแหละรอโอกาสอย่างเดียว สลิมสลิมเอ้ย มาเลย ขึ้นทำไมขึ้นหัวสลิมมาสิออกมา อย่าจบมาอย่าจบไป
และแล้วฝั่ง Legion ก็ชนะฝั่ง Hellborn จนได้ ขอขอบคุณ เอ็ม วี พี จาก คุณ หนึ่งจุดหก เอ็ม นั่นเอง เขาคือ เอ็ม วี พี